มันคือว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หน่วยขึ้นยังเป็นจังซี่
มันตัวผมแล้วนี่โอ้โห จอยพี่น้อง
อืม
มันมันจะเป็นคือจะว่านะเอียงก่อนจะว่า
กลางคืนกลางแรมบ่
ข้างขึ้นคำแล้วหอยจอยบอกนะ
อืม
อืม
อืม อืม
อืม สามสอง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับมื้อนี้
ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผมเอามือนี้ได้หอยครับผม
เจ้าได้หยังมานี่บ่น้องนี่ อืม
หอย หอยหยังวู
หอย
หอยหยังแกว่าดิ
บ้านพี่น้องกันหอยหยังนี่ ปาด
หอยจอยบอกพี่น้องแม่น
เขาเขาจิ้มหอยเขาหมุนยังไงบ่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเจ้าคือเซียนเด้อ เนี่ยแหมดากบัวคือเขาเด้เนี่ยโอ้ย
มัน มันเป็นร่างตัวเลยครับ
บ่ น้ำจิ้มเจ้าน้ำจิ้มข่อยกันได้เสียบเนี่ย
โอ้นี่นี่ น
อี่ืม โอ้
เอาอย่าได้บ้าน
ข่อยซิมน้ำจิ้มข่อยก่อนเด้อเนี่ย
มาเอา
อืม
หอยปังไหมพี่น้องคุณว่า
อืม
จุ่มเลยโอ้
ครับครับเดี๋ยว เสียบเลย
โอ้
อืม
นำ อืม
บรรยากาศฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ยฝนโอ้ยฝีมือบ่ถึงคือบ่าวหนุ่ม
จะชิมเจียวป่ะ
แซ่บแซ่บป่ะ
เจียวแซ่บเลย
อืม เจ้าทำ
เจียวกูเลย
เจ้าทำเองว่ะ
ครับ
อืม
หอยจ่อย
ครับ เจ้าบ่าวหนุ่มก็จะแซ่บเลย
ลองมึงครับลองมึง
แต่เขายิ้มข้อมูลยังไงเนี่ย โอ้ย
หมุนตามคนนั่นนั่นว่ะ
บ่ ไม่ได้กินดอกดากนะผม อืมเจ้าบ่าวหนุ่ม อืม
เป็นไรครับ นี่ โอ้ ไม่ได้กินคือว่าครับ
เมนูหอย ว่ายิงเขาเย็นนี่เอ็นใหญ่เลยเนี่ย งั้นบ่
แม่นอยู่ เจ้าเคยเข้มบ่ดิ
เดี๋ยวเยี่ยม
อืม อืม อืมชอบผักบ่
เอาละครับ
อืม
อืมยำกับเขือ
ผักอันนี้หอมเลย โอ้
โอ้เจียวเบาลง
น้ำตาลหอนไตของ
อืม
โอ้ย มาหอยเลย
จะต้มยังไงอีกบ้าง จะต้มยังไงอีก
ต้มไอ้ ขาจอกครับ
บ่
ไอ้เขาเอิ้น ตีนจอกงัวเนาะกับกับหางครับผม
อืม จับเลย ก็เลี้ยงมาเนี่ยน้องหอย
สั่ง สั่งมาครับ
มันคือว่าพอพันแม่พันหน่วยขึ้นยังเป็นจังซี่
มันตัวผมแล้วนี่โอ้โห จอยพี่น้อง
อืม
มันมันจะเป็นคือจะว่านะเอียงก่อนจะว่า
กลางคืนกลางแรมบ่
ข้างขึ้นกันแล้วหอยจอยบอกนะ
อืม
อืม
อืม อืม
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 ครับ
มันกินไปแล้ว มาละ
อืม ต้องกับซอยจุเนาะ
อืม อืม กรอบ
บางหนุ่มกับหอยมาฝากพี่น้อง โอ้ย นี่แหละเพิ่นมามันบ่เป็นยามเนาะ
อืม
ของอิหยังก็ซ้ำพี่น้องคันบ่เป็นฤดูกาล
ไม่เอา
ไม่ใช่ยามนะ
ไม่ใช่ยาม
อืม โอ้
ว่าเอาเนาะ
ข่อยนั่งมาคือยังหงายหลังเลย
เบิ่งในหัว หัวกับไอ้
ครับกับโปะ
กับโป
ใส่ หมุนจังได โอ้ยหมุนไหนก็บ่ได้กินน้ำพอดอก
มันได้เป็นบางตัวครับ อืม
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 อันนู้นไงแซ่บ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 เด้อ คันมันเต็มคือแซ่บเนาะบ้านหนูเนาะ
แม่นครับ
คือเต็มปากเต็มคำบางทีเนาะ
ผมอยากได้แบบนั้นเหรอมันก็บอก บ่เห็นหัว
หายหัวบ่เพิ่น
หาย หายหัวเลย นี่เอาใจได้เอา
โอ้
เจ้า ว่าบ่ได้กินก้นมันเนาะ
ป้าพี่น้องเลย นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ
อืม
นี่คันแดงสีไข่ยาเลย ทำบางทีเนาะ
แม่น กินหมดเลยมันเลย
อืม
ไปได้ครับ
คนบางหอย
พักเลย
ครับ
ได้ทำไมไหวเอา
โจคือจิ้มบ่ครับ
มันได้เป็นบางตัวครับ
อืม
อืม อืม
อันนี้ต้มคือเห็นต้มใส่บะกรูดบ่มาน้อง
อืมมันต้มใส่บะกูด ใส่หน่วยมันเลย
ใส่หน่วยเดียว
ครับ
มันมันซอยดับดับกินข้าวนะครับ
ครับ
อืม หอม จิ้มพนาหมุนหมุนนี่สิบ่อุ้ยนี่วะ หางคือสั่น
หลอด
อืม
อืม อืม
จับ อันนี้ผมหอยไต่มาจากในเพจ รู้สึกว่าเพจนี้สั่งมาสองรอบแล้วครับ
แม่นครับผมว่าสิสั่งมาแก่มือด้วยนี่
รอบหน้าก็ต้องแก้อีก
นี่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 เห็นบ่นี่
อืม
อืมเลยลงไป เอา
อืม
เนี่ยผมมักแบบโอ้ยคุณลอง ได้ละบัดนี่
มันเสียบเลยพี่น้องเลยหอยเนี่ย
อืม
ผมผู้หนึ่งมัก มักหั่ง กินน้ำไหนก็ไม่เคยเบื่อ
อืม
เดี๋ยวอุ้ย
อืมเอา เอาครับ
อืม อืม
นี่คือเนาะ
เอา
เต็มเลย
หอยเอาเลยหอยคนนั่งหอย มากล้วยก็เสียบเลยหอย
แก่มือบ่สำเร็จเลย
อืม
ถ้ารุ่นนี่ จังสีมันต้องแบบว่า เอาวานลงต่ำหุงอะนะครับเนาะ
แม่นอยู่
สดตัวนี้โอ้ย
ครับ หมดแล้วบ่
นะครับ
กินแล้วว่าหนงมาสิไปเต้นนะพี่น้องก็จะเบิ่งเด้อ
กระแสกำลังมา
อืม ป่าบ้าปุ๋ยกัน
โอ้หอนเลย เอ้า
อืม